สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพามาตามแม่เพลินแม่เพลินงวดที่แล้วให้ศูนย์หกตรงๆงวดนี้ฝันแล้วพี่น้องฝันเห็นเลข รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ว่าแม่แม่เพลินได้เลขตัวไหน ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าวคือได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วได้ศูนย์หกตรงๆเลยเนี่ยจังได้ฝันบ่เนี่ย
เอ้าก็บอกว่าซื้ออายุเนาะ
เออ
มันบ่ซื้อแหมมันไปซื้อ
อ่ะ
โอ้
ตีเนื้อ
ยาบ่เอาหรอกล่ะเอาไปไว้เฮียนยาขานขานขานไว้แล้ว
ไปตีเขาเอาเนื้อมาให้มันไปตีสี่หนึ่งผุนไหมเนาะ
เจ้าอยู่หกสิบบ่จ้ะ
แมน
อ๋อ
ยาเสียวของยาดอกเดี๋ยวยาเอา
หกสิบวันที่เอ้าหกสิบมือเฮาซื้อ
เอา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 ไปไว้ซะ
จ้ะ
เราเลี้ยงมือนั่นติแป้ง
ของยาสารแล้ว
จ้ะจ้ะ
นั่นแหละ
แล้วเอาไว้หันเดี๋ยวมันสิเสีย
เสียงดังแถใหญ่อันนี้โทษเด้อพี่น้องมันอยู่ในร้านค้าก็เจ้าก็เลยเสียงดังจ้ะ
นี่ร้านค้าเนาะ
มันหลายมันมันอยู่หลายพี่น้องผมอยู่ชุมชนนะพี่น้องเอ้ยอยู่นี่
ชุมชนเนาะ อืม
เดี๋ยวแม่ทำงานอยู่ค่ะเด้อพูดลูกกันมาผม
กูก็ลืมหาง
แม่ทำงานอยู่ค่ะ อันบันนี้แหละได้ซื้อบ่เนี่ยได้ซื้อบ่ศูนย์หกหกศูนย์
บ่ บ่ซื้อเด้ซื้อตัวใดแม่ก็บ่ซื้อจักตัว
เริ่มไม่ไปยังแปลก
บ่
ก็ฝันว่าซ้ำนั่นล่ะ
ไม่ไปยังเอาเสียงดังๆหันออก
บ่เอาจังซี่แหละธรรมชาติดี
บ่ซื้อบ่บอกรวยอยู่แต่เลขดังๆหมู่
จ้ะ
ก็ลืมเนาะจู
แป้งเอามาแม่ก็บ่ซื้อจักตัวจักบาทเด้
อืมจ้ะจ้ะ จ้ะ
ซื้อได้รวยๆจนว่าว่า
อืมจ้ะ เอาไปย่างวันนี้เอาไหม
อีกสองสองสามมือมาพี่ได้จังถามรวยมึงถือเลขบ่บ่พะนะเอ
อืม เจ๊บ่ซื้อเนาะจ้ะ
้ ย เลขเจ้าเขาอยู่ได้เนาะหกศูนย์
จ้ะ
เอาหกศูนย์ศูนย์หกไหม
จ้ะ
ก็ว่าอยู่อัน เอฟ ซี มิตรบอกว่าให้ไปถามผู้เอาเนี่ยให้พุ่นไหม
อ่าจ้ะจ้ะ
เอ้าเขาให้แล้วแม่สิไปถามหยังก็อายุเฮาก็หกสิบบ้านเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดก็ว่าจังซี่แหม
อืม อืมจ้ะจ้ะ
บัดนี้มันตีเก้าสองเด้เก้าสองมันตรงกับทะเบียนรถคันนั้นบัดนี้งวดนี่
จ้ะ จ้ะ
อันว่าคันเห็นผู้เฒ่าบ้างสิมันว่าแปดเก้า
อืมจ้ะจ้ะก็แล้วแต่คนจีตีเนาะ
แต่ว่าผู้เออแล้วแต่ผู้ตีตีเอารถสะดอกตีว่าเป็นดอกเพิ่งบ่ซื้อดอก
จ้ะแล้วแล้วแต่ผู้ใดจีตีเออ อ้าววันนี้คือได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวว่าฟันแล้วไหม
ฝันแล้วแต่ว่าจักสิจังไหนเด้อตีเอาเด้ออ่า
จ้ะ ฟัน
มาแม่ก็บ่เว้านำดอกผู้พอมาเว้าอยู่มิแต่บอกว่าเหยียบขาให้กูแน่ก็ปวดขา
อืมจ้ะจ้ะ
เพิ่นก็นอนหนีบลงก็ได้
จ้ะ เออแล้วบัดนี้ได้หยาฟันเห็นพ่อกับแม่พ่อกับแม่นี่เสียแล้วบ่หยา
เสียแล้วเสียแตะโดนแล้วเด้
อืมจ้ะจ้ะ
พอเสียก่อนแม่เสียที่หลัง
อืมเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าจั่งใดไหมคะ
เพิ่นมาแม่มาเพิ่นก็บ่เว้าหยังไดเพิ่นก็นั่งอยู่หอดบ่เบิ่งหน้าเฮาเด้
จ้ะ เออ
นั่งอยู่ผู้พ่อก็ว่าก็ปวดขาหลายมาเหยียบขากูแน่เพิ่นว่าจังซี่ซ้ำนี่แม่แป้งก็เลยขึ้นเหยียบให้เพิ่น
จ้ะ เออจ้ะจ้ะ อ๋อ จ้ะ
แต่ว่าแม่คิดว่าแม่ตีสี่เก้าเด้
อืม
เพราะว่าเฮาเป็น ผู้หญิงไหมผู้พ่อเพิ่นเฒ่าแล้วเฮาตีเป็นเก้าไหม
จ้ะ
มันคือบ่เอาแล้วแต่ผู้สิตีเอาเด้อ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อแท้ถ้าสำหรับหนูนะก็แล้วแต่เนอกคนมันก็บ่คือกัน
เนี่ยตะพันเพิ่นตายบ่ฝันบ่ฝันเกี่ยวจักเที่ยไหม
คือเพิ่นตายแล้วก็มันมัน มันเป็นศูนย์ไหมหยา
อืมเก้าศูนย์เตะ
บัดนี้ อายุเพิ่นเท่าใดบัดนี้
จังว่า
จ้ะ
พ่อนี่ต้องแม่นหกหลักหกอยู่ดอกหกกว่าอยู่ดอก
หลักหก หกเท่าใดหยา
ประมาณหกห้าหกหกไปจังซี่ล่ะ
เอออ่าเด้ออันนี้อายุพ่อเด้อจ้ะ
แต่ถาม
หกห้าเนาะหกห้า
ถามหมู่ยายแก้วก่อน
อ่า
แม
อายุพ่อ
่ แต่เพิ่นตายไปแต่ห้อยเส้นแล้วเฮาแต่ฝันเที่ยเดียวนี่แหม่
อืม
แต่ว่าหมู่ยายแก้วฝันที่ดีฝันว่าอีแม่มาบอกเลขนะ
ที่ตายแล้ว
กับฝันว่าแม่ยายเพ่งมาบอกเลขก็ฝันที่ดีแต่ว่าแม่บ่ฝันเกี่ยวจักเที่ย
อืม จ้ะ
นี่ล่ะเกี่ยวรถซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ อืมคำว่ายังไงเนาะยากะคำคนตายแล้วก็ใส่ศูนย์อ่ะ
อืม อืมนั่น
นี่ ศูนย์คันตัดออกมาก็เป็นอู้เสียดายเนาะศูนย์หกมันออกไปแล้วมันจะเหลือแต่
บ่ซื้อเนาะ
อ่ะหกห้าแล้วพี่น้องเด้อเหลือหกห้าอ่ะกันเก้าห้านี่อ่ะเก้าห้านี่กันเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
อืม
จ้ะเลขกับโบราณได้หยานี่
นี่แหละซ้ำนี่แหละฝันซ้ำนี่แหละเทิงบ่เว้าอีหยังต่อไปอีกไหม
เลขกับซ้ำนี่ไหมจ๊ะเออ จ้ะ
นอนอยู่นอกเด้บ่ได้เข้าไปนอนที่นอน
แต่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกไปตัวเลขแมันบ่จ้ะอืม
บ่ แม่พ่อกับแม่กูมาเพิ่นเพิ่นด้านบ่ได้กินข้าวสากบ่จนว่าว่าเพิ่นเนาะ
อ๋อแม่นเนาะมันไก่เหมือนเนาะจ้ะเนาะ
เออ บ่ฝันเจียวจักเที่ยแตะพันเพิ่นตายไปเทิงพ่อเลยแม่เลยล่ะ
จ้ะ จ้ะ
สิแวะไปหาแม่ยายปอนอยู่ว่าฝัน
อืมจ้ะจ้ะ
ไปถามอายุ
โอ้ยก็ยังสิมีมันก็สิตัดออกมาได้ศูนย์ห้าอีกเลยนี่
อืม
อ่ะศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเจ้าหมากตัวใดหยานี่
นั่นแหล้ว แล้วแต่ผู้ แล้วแต่ผู้ที่คิดแล้วอันมักเก้าสี่เก้าห้าพุ่นแล้ว
นี่เนี่ยเจ้าหมากตัวใด หมากเก้าสี่เก้าห้าเต็
แต่ว่ามักซื้อบ่ซื้อว่าหันก็บ่ซื้อ
อืมจ้ะ
มีแต่บอก
บ่เลขไอ้นี่นะเลขที่อายุพอเจ้านี่กับนี่นี่นี่เจ้าหมากตัวใดนี่สามคู่นี่เจ้าหมากตัวใด
นั่นล่ะ คันว่านั่นก็สิเบิ่งมักอายุเพิ่นนั่นล่ะคันมันเป็นตัวนี้เดี๋ยวสิถามเออ
เออมักมัก เออมักหกห้าเนาะ อืมเด้อพี่น้องเด้อจ้าเลขแม่เพลินฝันเห็นพ่อเพิ่นพ่อกับแม่ที่ตายไปแล้วเนาะยาเนาะ
อืม
ที่ตายไปแล้วเพิ่น
โอ้แต่ตะโดนคักแล้วเด้
จ้าเพิ่นบ่ได้มาบอกเป็นตัวเลขพี่น้องแต่เพิ่นเข้าฝันให้ตีเอาเนาะยาเนาะให้ตีเอาแต่ว่างวดที่แล้วน่ะศูนย์หกตรงๆเลยเนาะยาศูนย์หกแต่ว่ายาเพิ่นบ่ได้ลงทุนเด้อพี่น้อง
อืม บ่ซื้อจักบาทพุ่นแล้วบอกแต่รวยยังบ่ซื้ออยู่อันนี้แหม
อันนี้ก็เบิ่ง พิจารณาเด้อพี่น้องอันนี้ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะก็
เออ ตีไปตัวเฉย
มัก มักกะจัดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องจ้า
มันเขียนไว้จังซี่ล่ะแป้งหกศูนย์ซื้อตัวอายุใหญ่หกศูนย์
จ้า จ้า
ศูนย์หกก็ซื้อตัวรวย
จ้า
มันเขียนเธอลือไว้จังซี่ล่ะมันมีสมุดของมันเนาะ
อืม จ้าแต่ อืมจ้าจ้าแต่บ่มีผู้ใดลงทุนเนาะ
อืมมันไปซื้อตัวอื่นถูกไหม
เป็นหยังงวดนี้เอาใหม่แม่ เอองวดนี้เอาใหม่
มันไปตีไปตัวอื่นเนาะ
จ้าแต่นี่เพิ่นมักเพิ่นสิมักหกห้าเด้อจ้าอายุพอเพิ่นที่ตายแล้วอายุหกสิบห้าปีที่ตายไปแล้วนะคะก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะอันฟันแล้วได้เอาเลขเสียงบ่แม่ได้เอาเลขเสียงบ่จ้ะบ่เสียงเลย
โอ้ยตีว่าเป็นดอกตีเอาโลดสันดอก บ่แล้ว ฝันแล้วก็
วันแล้วแล้วเลย
ฝันแล้วแล้วเลยหมู่บ้านนี่เด้หมู่บ้านเฮือบก้อนรวยมานี่เฮือบอี
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยได้เว้าความฝันบ่ได้เว้าสู่ไผฟังจักคนเขาแต่เว้าหมู่บ้านกับมื้อนี้ล่ะ
อืม จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ไทเฮียนก็บ่เว้า
อืมจ้ะ
แต่หมู่พี่สาวก็ท่านเข้ามาเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
อืมจ้ะจ้ะ แต่ว่าเนาะแต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นนานคักบ่แม่
โอ้ยบ่ฝันหวดจักเสียแตะพัดเพิ่นตายแล้ว
อืมจ้ะบ่แม่นมันใกล้บุญ
แต่ แต่ว่าหมู่ยายแก้วฝันดีดีฝันแต่แม่
อืมจ้าจ้า
หาฝันเทิงฝันเห็นแม่เพ่งก็ดีดีแม่เพ่งก็มาหลอนดีดีมาบอกเลข
อ๋อเออเออจ้าจ้าที่ว่า
แต่ว่าหางบ่ฝันจักเที่ย
เพลงที่ว่าฮักกระต่ายวังได้บ่ยา
เออ
อืมจ้าจ้า
มาเขาฝันเขาดีดีมาหลอดมาหลอกเขาแบบมาบอกเลขเขาไหมบ่อังบ่ถือจักเที่ยบ่
บอกถูกบ่บัดนี้ อ๋อไม่
มาหลอนยังว่าอยู่เนาะ
มาหล่อนบ่
เออ
จ้า แต่ว่าหนึ่งในนี้เด้อพี่น้องเพิ่นมัก อ่าเลขเพิ่นเด้อพี่น้องหนึ่งในนั้นคือเพิ่นมัก หกห้าเพิ่นว่า
พ่อกับแม่มานำกันเลยแม่แพงจังใด
จ้า แม่น้องดาเลยตัดให้ศูนย์หกห้าตายไปแล้วคือใส่ศูนย์นะคะ
ก็มากินได้อันสมๆ
ตัดออกมาเป็นหกห้าศูนย์ห้านะคะหกศูนย์มันออกไปแล้วแม่น้องดาก็เลยบอกเอาเด้อพี่น้องนี่ก็เลยกันเก้าห้านะคะนี่ ก็พิจารณาเด้อพี่น้องมันบ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสองหยังจ้ะ แม้กระทั่งแม่น้องดาไปถ่ายทำแม่น้องดาก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขออกหยังพี่น้อง ก็พิจารณาเด้อจ้ะ
กบกับผักไผ่เนาะ
มักกระจัดมักกระเลื่อนผ่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นสถิติเอาไป เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อพี่น้อง
อ่ะ
ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าที่ให้แนวทาง เด้อพี่น้องพากันมานั่งเล่นอยู่เนี่ยอยู่มันเป็นร้านค้าพี่น้องมันก็เลยเสียงดังเนี่ย รถก็สิหลายพุ่นนะพุ่นนะ รถก็สิหลายนี่แหละนะ แม่ของดาก็มานั่งเล่นน้ำยาน้ำปูน้ำยาแถวนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็ว่าฟันแล้วเด้อเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่รู้เลขสิออกหยังเนาะพี่น้องอืมแต่ว่างวดที่แล้วหกศูนย์ศูนย์หกตรงๆแต่แม่เพิ่นก็บ่ได้ลงทุนเนาะแม่เนาะ
เสียดายเนาะ ศูนย์ศูนย์หกแม่แหม อืมบ่ซื้อจักบาทเลขอันใดกันใดก็บ่ซื้อ
อืมเพิ่นก็บ่ได้ซื้อ เพิ่นจะเป็นคนฝันแต่ว่าเพิ่นบ่เป็นคนที่เวลาได้เลขเพิ่นเพิ่นก็บ่ซื้อ
เอาหมอรวยบ่ซื้อก็ก็ให้กาแฟสี่สิบบาทอยู่
จ้ะ จ้าก็ธรรมดาแหละจ้ะ
อุ้ยใหญ่ก็เสียดายคักจนมันว่าแหม
อืม จ้ะ
นี่ถ้าไปตีเลขตื่น
อืม
เอฟซี
อืม
ก็บอกว่าให้ไปนำเอาผู้เอาเนี่ยให้
จ้ะ อ่าจ้ะ
ไปนำเอาหยังเขาเอามาให้ข่อยแล้วแม่ก็วางเพียเนาะ
จ้ะ ก็ฝันได้เนื้อคักๆกันบ่จ้ะ
แม่นบาทเราโยนมาให้เฮาเนาะเฮาก็หับเอาไหม
อืม จ้ะ จ้ะ
เอาอีกว่าซั่นว่าบาทอีกืโยนมาให้ก็หับเอาอีก
อ ม จ้ะโอ้ยฝันดีคักตัวนี้
ก็ว่าหังบ่ซื้อ
จ้ะให้บ่เป็นหยังงวดนี้เอาใหม่เฮาซื้อ
ก็บอกแต่ว่าซื้อ
อันแม่แม่บ่ซื้อก็ให้
อายุเท่านั้น
เอฟ ซี เพิ่นซื้อเนาะพี่น้องเพื่อ
ฝันเว้าสุฟังคือเก่าบ่ทันฝันอีกอยู่
จ้ะ จ้ะ
เมื่อฝันลำไรดอก
จ้ะก็ขอบคุณแม่หลายเด้อที่ให้แนวทางพี่น้อง